สวัสดีครับพี่เดลต้ารันนิ่งและวันนี้พวกเราก็อยู่กันที่นวนครนะครับ เรากำลังจะไปที่ตัวตึงบุฟเฟ่สาขานวนครนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านไทยธานีซอย 8 ตำบลคลอง1อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ก็มากับเพื่อน 3 คนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือการรีวิวครั้งแรกของเรา อันดับแรกนะครับ ทางร้านก็จะปูแผ่นรองโต๊ะแล้วแจกตะเกียบแจกถุงมือแล้วก็ถังขยะให้เรานะครับ แล้วก็มีเมนูให้เราเลือกมากมายเลย ทางร้านก็จะอธิบายแล้วเราก็มาตักน้ำ refill นะครับ ตามใจชอบเลย ก็ของกินเล่นจุกจิกก็เยอะเหมือนกันนะ ทุกอย่างในร้านบอกเลยว่ารสชาติดีครับ ถูกปากพวกผมมากๆเลย เดี๋ยวจะขออธิบายเกี่ยวกับเมนูในร้านหน่อยนะครับ เมนูในร้านก็จะมีซี่โครงย่างนะครับ แล้วก็กุ้งถังซีฟู้ด แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ด้วย โอเค ซี่โครงย่างกับกุ้งถังซีฟู้ดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 รสชาตินะครับ จะมีชีสบาร์บีคิวหมาล่าพริกไทยดำ มันกุ้ง ปาปริก้านะครับ แล้วก็ตัวกุ้งถังจะมีทั้งหมด 2 ไซส์นะครับ ไซส์ X กับไซส์ XL นะครับ แล้วก็ยังมีบะหมี่ให้เราคลุกน้ำกุ้งถังนะครับ ซึ่งน้ำซอสกุ้งถังเป็นอะไรที่คลุกกับบะหมี่แล้วเข้ากันมากๆเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านเนี่ยที่เด็ดจริงๆของเขาอยู่ที่เบอร์เกอร์นะครับ เพราะว่าพวกผม 3 คนได้ลองเบอร์เกอร์แล้วรู้สึกว่าติดใจมากๆเลย ส่วนเนื้อนะครับก็อร่อยดีนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเคี้ยวยากและฝืดคอไปหน่อย แต่ก็กินได้ครับรสชาติดี ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการรีวิวของพวกผมจะรีวิวตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าทางร้านไม่ได้แนะนำให้เรามารีวิวนะเราทำรีวิวขึ้นกันเองนะครับ โอเค นี่เลยก็เป็นเมนูที่เราสั่งมากินเรื่อยๆนะครับ สั่งมาแรกๆอย่าเพิ่งสั่งเยอะนะครับ สั่งพอทานไหวก็พอ ส่วนเมนูที่คิดว่าอร่อยที่สุดนะครับ น่าจะเป็นกุ้งถังมันกุ้งนะครับ เพราะว่าเอามาคลุกกับบะหมี่แล้วกินอร่อยมากเลย นี่ก็หมดไป 2 ชุดแล้ว เราก็เลยสั่งเบอร์เกอร์มาแล้วก็สั่งชุดที่ 3 มานะครับ ซึ่งเราก็สั่งทุกรสชาตินะครับมาโอเคเบอร์เกอร์ต้องบอกกันเลยว่าอร่อยมากนะครับ ใครที่มาที่ร้านนะครับ ไม่สั่งเบอร์เกอร์ไม่ได้แล้วป่ะ และที่ร้านก็ยังมีเจ้าแมวส้มนะครับ ให้เรานั่งลูบหัวแบบนี้ด้วย ซึ่งน่ารักมากๆเลย กินไม่หมดมีปรับนะครับ ส่วนคะแนนรีวิวนะครับ ผมให้ 8 คะแนนก๊อฟให้ 8.5 นะครับม่อนให้ 7 คะแนน ราคาที่ต้องจ่ายก็ 268 บาทนะครับ นั่งกินทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกัน สู้ๆครับทุกคน บ๊ายบาย